สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ หมอลำเดชาน้อยก็จะพามาชม ตอนนี้คือหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์กำลังห่อของขวัญให้ลูกๆ ดูวิธีการห่อนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังใช้ความรู้ ที่ร่ำเรียนมาอย่างสุด ความสามารถเลยนะครับ กำลังทำสุดความสามารถ ซึ่งห่อของขวัญนี้ก็จะมอบให้น้องใบเฟิร์นนะครับ วันพรุ่งนี้ เป็นห่อของขวัญปีใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังตั้งอกตั้งใจ ใช้วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาอย่างสุดซึ้งสุดวิชาเลยนะครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้กรรไกรเสียแล้วเนาะ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ใส่เข็มหมุดครับ เพราะว่าต้องใส่เข็มหมุดเป็นหลัก โอ้โอ้ยขาด โอ้ยนึกว่ามันตัดขาดสิ นี่ครับพี่น้องครับ ฝีมือเธอล้วนๆนะครับ เป็นฝีมือโดยเฉพาะ ดูครับพี่น้องครับ ฝีมือล้วนๆ
สวย เรียบร้อยค่ะ
ช่างบอกว่าเรียบร้อยแล้ว สวยว่าสัน สวยงามอลังการนะครับพี่น้องครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ ช่องเดชาสมบูรณ์ด้วยนะครับพี่น้องครับไลค์ให้เดชาครับ Subscribe ให้หมอลำเดชาพอได้มีกำลังใจทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับกับความสำเร็จ ห่อของขวัญ ให้น้องใบเฟิร์นวันนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ